จ๊ะเอ๋ลูกจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ อากาศหนาว วันนี้แม่ทำเป็นซุ้มหมอลำให้ แม่ทำที่นอนให้ ไปดูบ้านเราไปเร็วๆ แม่ทำที่นอนให้ใหม่นะ เอาผ้าห่มออกมาซัก เอามาตากให้ เมื่อวานนี้คิดว่าหน้าหนาวมันจะมาหนาว หนาวจริงด้วย วันนี้หนาวมาก จ๋า โอ้ย หงายท้อง หงายท้อง เพื่อนไปไหนอะลูก ฮะ พี่ๆ ไปไหนครับ พี่น้องไปไหนหมด ฮะ เก้าตัวไปไหนหมด ไป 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 กลับไปตรง ไปหาน้องไปไหนพี่ โอ้ โน่นๆ มาแล้ว เยอะแยะไปหมดเลย มาแล้วลูก ว้าว แตกยาวๆ มาแล้ว มาแล้วลูก มา มานี่ลูกจ๋า มาแล้ว มาแล้วลูกจ๋า พุ้นน่ะ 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 บุย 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 มาแล้วเหรอครับลูก พุ้นอีกบักหลายเลย จ้าลูกจ๋า จ๋า จ้า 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 อุ้ย เด็กดีแม่จังเลยวะ จ้า จ้าเอ กลับบ้านเรานะ อุ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ แตกยาวๆ มาอีกแล้ว พุ้นน่ะ พุ้น พุ้นน่ะ มาอีกแล้ว นู่น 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 อีกสองสามตัววิ่งหลำๆ กันมานู่นน่ะ มานี่ลูก มาเร็วๆ ไปไหนมาจ้า โอ้ นู่น นู่น สามสี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไปไหนอีกอะ ไหนอีกสามตัวไปไหน อีกสองตัวไปไหนอะ ต้องเข้าบ้านนะ แม่ทำบ้านให้แล้วน่ะ ในเรื่องแม่เอาผ้าห่มออกมาให้หนูหมดแล้ว โอ้ เด็กดี เด็กดี โอ้ คนเก่งจังเลยลูกแม่ จ้า จ้า ลูกจ้า มา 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 เดี๋ยวมืดค่ำแล้วนะ มืดค่ำแล้ว ไอ้แบบไอ้ไคโอดีมันจะมานะ เออ หมาจิ้งจอกมันจะมาเยอะเลยนะ รีบเข้าบ้านกันนะ โอเคไหม ตอนนี้เวลาประมาณ 4 โมงเย็นแล้ว เข้าบ้านนะ เดี๋ยว 6 โมง ไอ้พวกไอ้ไคโอดี้มันก็มาเป็นกลุ่มเลยนะ เดี๋ยวพ่อเอามายิงไล่มันอีกเนาะ ไม่ได้ยิงใส่เขานะ ยิงเสียงทำให้เขาตกใจแล้วเขาจะหนีไปนะ ไอ้พวกไอ้ไคโอดี้ จ้าลูกจ้า ไปไหนเนาะ อ้าว my baby my baby oh my baby อ้าว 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 พุ้นน่ะ โอ้ แตกยาวๆ เลยลูกแม่ ว้าย โอ้ย แมวเต็มป่าเลย แมวเต็มป่าเลย จ้าลูกจ้า มานี่เร็ว พุ้นน่ะ แตกยาวๆ <laughs> จ้าปม จ้าปม จ้าลูกจ้า โอ้ คนเก่งเว้ย หาขุดอีหยังน้อ หาขุดจีโน่นติเฮ้อ หาขุดจีโปมติลูก <laughs> จ้า มา มานี่สิมา หามามีเร็ว โอ้จนเจ๋งเว้ยจนเจ๋ง อ่ะอ่ะดึงอ่ะดึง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 อ่ะดึงดึงดึงอ่ะดึงดึงอ่ะดึงดึง โอ้ยขึ้นกอกไม้ก็ได้บานเอ้า <laughs> โอ้ยคนเก่งจังเลยป้าลูกแม่เนี่ยโอ้ยชุดดอ มีแต่ตัวหล่อๆทั้งนั้นเลยลูกแม่ หล่อหลาย จ้า จ้าจ้าจ้า เอามานั่งคุยกันโอ้ยมันแฮมบ่ได้เอานั่นมา แม่ยังไม่ได้เอาไอ้สเปรย์มาเนี่ยเอามาหอมก่อนมาหอมก่อน <laughs> หอมผู้ใดเนี่ยอ่ะหอมน้อยๆไก่วะมานี่มานี่ มาเร็ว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 หอมหน่อยได้ไหม ให้มามีหอมหน่อยได้ไหม เออ เกินว่าตะพันหอมนะจังว่าเขาขวดเอาน่ะ <laughs> มีแต่ตัวหล่อๆอยู่สิลูกแม่นะเว้ยหอมอ่อนตอนเต้นเนี่ย ไหนล่ะอีกตัวนึง นะนอนอยู่ตรงต้นไม้นะ เขาก็มีความสุขเขาก็เดินเดินเล่นได้นี่พื้นที่เรานี่ดินแดนของเรา ดีหน่อยโชคดีหน่อยเราไม่ได้อยู่ใกล้คนใจร้าย มานี่ลูกมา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 นี่มาหาแม่มา เอาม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 าโอ้มามามา หาแม่เดียว มาเดียวมามา มามา ต้องรู้จักเข้าไปนอนในบ้านนะไม่มีข้าวกินนะตรงนี้ไปนอนในบ้านนะไม่อยากเอามาให้ทุกวันเอามาให้ในป่านี่แหละแต่ทีนี้ไคโอดี้มันมาไงเมื่อคืนนี้พ่อก็เลยสั่งห้ามว่าอย่าเอามาเลี้ยงนอกบ้านนะ เดี๋ยวไอ้ตัวนั้นไอ้หมาป่าหมาจิ้งจอกมันจะมาเดี๋ยวมันจะมากัดลูกเราเดี๋ยวมันจะมากัดแมวเดี๋ยวมันจะมากัดแมวเรา โอ้ <laughs> หมอนั่นคือขึ้นกกอันใหม่ทีเนาะอ้าว <laughs> อ้าวโอ้ผุดสองตัวผุดน่ะโอ้ย โอ้ เก่งจังเลยน่ะขึ้นต้นไม้ก็ได้ด้วยเหรอฮะ โอ้ โชคดีนะไม่มี ไอ้เหลือมไอ้เหลือมน่ะบ้านเราอ่ะ แต่ถ้าเป็นประเทศไทยเนี่ยนะพวกเองไม่เหลืออยู่ในป่าอย่างนี้ไอ้เหลือมงาบหมดแล้วเนี่ยประเทศไทยเหลือมเยอะ ไอ้เหลือมไอ้หลามเนี่ยเยอะ เนาะ นี่ไงบอกว่าอยากมีเพื่อนคุยแม่มีเพื่อนคุยแล้ว จ๊ะเอลูไอตัวนั้นรูปหล่อไหม ไอตัวนั้นน่ะ คอขาวไหมลูกมาให้มามีดูหน่อยที โอ้ตั้งแต่มาอยู่ข้างนอกไม่ให้แม่กอดเลย1 2 3 4 5 6หายไปไหนอีกสองตัวไปไหนวะ เข้าบ้านแล้วนะ เข้าใจไหมพ่อไม่ให้เอาข้าวให้นอกบ้านกลัวแมว กลัวหมาจิ้งจอกมามันจะมาทำร้ายเอานะลูกนะ โอ้คนเก่งเว้ยโอ้คนเก่งโอ้ <laughs> เก่งจังเลยอ่ะ ตลกว่ะ ขึ้นต้นไม้ด้วยเหรอ สนุกไหม สนุกไหมครับ มาหาเพื่อนมาลูกมา